หล่อ ต สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 15 กุมภาเป็นวันที่เด็กๆ treasure แห่งตึกดำของดิฉัน comeback แล้วค่ะตบมือ น้องมากับเพลงที่ชื่อว่า jikjin นะคะ เป็นอัลบั้ม The Second Step Chapter 1 นะคะ เดี๋ยวคือเนี่ยหลบ spoil มาทั้งอาทิตย์เลย ยังไม่ได้ดู teaser เลย เดี๋ยวเรามาดู teaser กันก่อนดีกว่านะคะว่า จะกร้าวใจแม่แค่ไหน ไปดูกันค่ะ เออ มีรถสปอร์ต อีตึกดำมันเล่นใหญ่นะ อ่า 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 ดีมากเลยอ่ะ โอเค โอ้ยน้ำตาจะไหล หน้าแดง ตัวร้อนได้หมดเลยค่ะ รู้สึกตัวร้อนจริงๆนะเพราะตื่นเต้นมากรอน้องมานานมาก เดี๋ยว เอาละพร้อมกับ MV หรือยังคะ เดี๋ยวไปดู MV กันดีกว่า ตอนนี้กี่ไลค์กี่ วิวแล้วเนี่ย ตอนนี้ MV เพิ่งปล่อยมา 2 ชั่วโมง อยู่ที่ 1.5 ล้านวิวนะคะ แม่ๆคงคิดถึงเขาแหละ เอาละค่ะ มา หมูหวานแน่นอนหา
잡힐 듯 잡히 지 않는 신기로 같아 넌
ของแม่ พี่จุนเนาะ
월화 수목금토일 네 생각에 난 미쳐 가
เออ
I'm addicted to your love. I'm on fire. 불 붙은 이 감정 멈출 순 없어. 깊게 빠져 천천히 네 안에 잠기고 싶어. 이건 중 독이야.
ขอย
I just can't get enough. 난 너를 향해 작은 전부
พี่ปอผมทอง
끌림. You're the one 기 다려 왔어.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยดำ โอ้ยโอ้ย
바 라볼수록
โอ้ย ก๊อปเยดำ
You're the sun 가릴 수 없 어.두 눈이 멀 어도
เนี่ยพี่จุนหล่อมาก เพลงเนี้ย
너에게로 직진
เออ ไป จิ
직진
จิโอ้
너에게로 직진
อย่างนี้เหรอ
직진
เนี่ยพี่โยชิหัวแดงมาเลยจ้ะ
Yo, 너에게로 직진. 사랑 에 미친 달리는 속 도는 속도 비키 영의 번쩍
คุณเห็นลูกโตะของฉันไหม ดีใจมากเลยอ่ะ น้องโตะยอมผมมา โอเค กลับไปไหม โอ้ยตื่นเต้น เอาใหม่
Yo, 너에게로 직진 사랑에 미침 다른 녀석들은 싹 다 비키 덩에 번쩍 나타나는 반쪽 그 눈부신 웃음에 홀려.
ล็อกก่อน
난 여느 기지와는 다른 헛디디지 않는 발 걸 음
โยชิก็หล่อ
이미 정답은 넌 정해져 어쩔 수 없잖아. What's up? 그냥 jikjin No rules no 지체 내 감정의 기름은 부어 심장이
กลับไปดูเสื้อถักพี่ซอกได้ไหม
발걸음 이미 정답은 넌 정해져 어쩔 수 없잖아.
โอ้พี่โยชิ แบดบอยอะชัดเลยอะ
What's up? 그냥 jikjin No rules no 지체 내 감정의 기름은 부어 심장이 지는 또 bulletproof I'm on fire 불붙은 이 감정 멈출 순 없어.
ลุคเนี้ย
깊게 빠 져 천 천히 네 안에 잠기고 싶 어.
ใครวะ ดูก่อน
이건 중독이야. I just can't get enough. 난 너를 향해 diving 전부 all in 헤어날 수 없는 끌림. You're the one 기다려 왔 어.
โอ้ย โอ้ยเสียงจองอูก็คือ
바 라볼 수록 아름다워. You're the sun 가 릴 수
ตามแม่ยายดำไปเออ ไป
없 어. 두 눈이 멀어도 너에게로 jikjin
ไป จิ จี
jikjin 너에게로 jikjin
จี
jikjin.
จี กูบอกข้างหน้า
Can nobody see us? 우린 하늘 위로 본능 만 깨 워 있어 현저 뒤로 We gon' ride 소리쳐 지구 끝까지 들리게 내 손 꽉 잡아 no turning back.
กูปรับอารมณ์ไม่ทันเลย
너에게로 jikjin.
เฮ้ยมันรถไฟฟ้าเดียวกับคุณไมโน่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะเบรกแดนมาแล้ว
너에게로 jikjin.
อ่ะเต้นรำวงกันหน่อยอ่ะไม่ใช่นะ
너에게로 jikjin.
โอ้เนี่ยหัวใจเต้นแรงมากเลย วัดได้เท่าไหร่ แก มันดีมากเลยอ่ะ ภูมิใจ แต่ฉันว่าเพลงเนี้ย ลุโตะกับพี่โยชิอ่ะตกคนเข้าด้อมได้เยอะมากเลยนะ เตรียมดูเตรียมดู ดีใจ ตามไปปั่นวิวให้น้องกันนะคะทุกคน เพื่อลูก เราต้องปั่นวิวให้น้องเยอะๆนะคะ โอเคแม่แม่ใครคิดเห็นกับ MV นี้ว่ายังไงบ้างคะ แต่เราว่าด้วยความที่ดนตรี ก็สไตล์ YG เนาะจะแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ดีภาพรวมดีเสียงดีทุกคนหล่อเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย แต่เพลงเนี้ยที่จะไม่เห็น เลยนะ ที่จะไม่เห็นเลยที่มองไม่ค่อยเห็นก็คือแจยอกแจยอกหายไปไหนเดี๋ยวฉันจะไปหาดูว่าแจยอกอยู่ตรงไหน ฉันมองไม่เห็นแจยอกหรือว่าฉันตาฉันหาแต่ลุโตะหรืออะไรอย่างงี้วะ อ๋อฉันเจอแล้ว ฉันเจอแล้ว อ๋อ ที่หาไม่เจอคือแจยอกกลับหัวอยู่ค่ะ <laughs> เป็นฉากกลับหัว ก็มองไม่เห็นว่าแจยอกอยู่ไหน โอเค ครบแล้ว ดีมากเลยอ่ะ จะไม่รู้จะบรรยายยังไงดี เอาเป็นว่า เดี๋ยวรอติดตาม performance ดูนะคะว่าจะเป็น ยังไง จะทรงพลังเหมือนทุกๆเพลงที่น้องเคยขึ้นโชว์ไหมนะคะ ตามไปปั่นวิวให้น้องก็ได้นะคะสำหรับเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไร อยากให้ react อะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะ ส่วนใครที่ขอ react ไว้เดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย